วันนี้ Auto Mod จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV สุดพรีเมียมจากค่าย Honda ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และครองใจผู้ใช้มายาวนานนั่นก็คือ Honda CR-V รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยวสมรรถนะที่แข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ทันสมัยครบทุกด้านของความเป็น SUV ระดับพรีเมียม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda CR-V ใหม่มาในรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและมีความแข็งแกร่ง กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมเงางาม เพิ่มความโดดเด่นให้ด้านหน้าดวงไฟหน้าแบบ LED พร้อม Daytime Running Light ดูเฉียบคมและส่องสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ที่กลมกลืนกับกันชนหน้าอย่างลงตัว มองด้านข้างเส้นสายตัวถังของ CR-V ถูกออกแบบอย่างเรียบหรูแต่ทรงพลัง ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วเสริมภาพลักษณ์สปอร์ตพร้อมซุ้มล้อที่ดูแข็งแรงกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และราวหลังคา Roof Rail ที่ใช้งานได้จริงเสริมฟังก์ชันสำหรับคนชอบเดินทางไกลหรือบรรทุกสัมภาระ ด้านท้ายของ CR-V ก็ดูไม่ธรรมดาไฟท้าย LED แบบใหม่ทรงตัว L ให้ความรู้สึกกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และกันชนท้ายออกแบบมาให้ดูดุดัน เสริมความสปอร์ตได้อย่างกลมกลืน ทุกรายละเอียดบ่งบอกถึงความประณีตและตั้งใจของ Honda ในการพัฒนา SUV รุ่นนี้ให้มีความสมบูรณ์แบบ เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Honda CR-V มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร VTEC Turbo ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้าแรงบิดสูงแต่ประหยัดน้ำมันด้วยเทคโนโลยี Earth Dream และระบบเกียร์ CVT ที่ทำงานได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดการตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ดี ไม่ว่าจะเร่งแซงหรือขับขี่ในเมือง ช่วงล่างของ CR-V ถูกเซตมาให้เหมาะกับการขับทั้งในเมืองและนอกเมือง ซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี เข้าโค้งมั่นใจระบบพวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำและเบาในความเร็วต่ำ แต่แน่นและนิ่งเมื่อต้องขับเร็ว เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้ผู้ขับขี่อย่างมาก ด้านระบบขับเคลื่อน Honda CR-V ยังมีรุ่น AWD หรือขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกด้วย เหมาะสำหรับคนที่ต้องลุยถนนลูกรัง หรือขึ้นเขาลงห้วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเกาะถนนและความปลอดภัยในทุกสภาพอากาศ ในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน Honda CR-V ถือว่าเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ประหยัดที่สุดด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร และยังมีโหมด ECON ที่ช่วยลดการใช้พลังงานในระหว่างการขับขี่อีกด้วย มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างถึงแม้เราจะพูดแบบย่อแต่ก็ต้องบอกว่าภายในของ Honda CR-V นั้นออกแบบได้หรูหราใช้วัสดุคุณภาพดีเบาะหนังนุ่มนั่งสบายมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและมาตรวัดแบบดิจิตอลที่อ่านง่ายชัดเจน เบาะหลังสามารถพับแยก 60/40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของท้ายรถ และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงช่อง USB ชาร์จไฟทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย Honda CR-V ไม่เคยละเลยมีระบบ Honda Sensing ซึ่งประกอบไปด้วย Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และอีกมากมายที่ช่วยป้องกันอุบัติเหตุทั้งในเมืองและทางไกล สรุปแล้ว Honda CR-V คือ SUV ที่ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่สวยงาม สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมภายในที่กว้างขวาง และเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย เหมาะทั้งสำหรับคนโสดคอนามีครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่เชื่อถือได้ใช้งานง่าย และคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป Honda CR-V คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Mod ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นต่อไป สวัสดีครับ